สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อกิตครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
12ครับ
อยู่ชั้นไหนปีไหน
กำลังขึ้นปี 4ครับ
อยู่คณะอะไรครับผม
นิเทศศาสตร์สาขาศิลปะการแสดงครับ
วันนี้พี่มี challenge มาให้เราเล่นนะถ้าเกิดว่าเราเดาะตะกร้อได้มากกว่าพี่เอาไปเลย100 บาทของเองนี้พิเศษนะเอาไป200ไป
เฮ้ย
วันนี้เองเหนื่อยมาช่วยพี่หลายงานแล้วโอเคมากกว่าพี่โอเค
200 ได้ครับพี่ ผมให้โอกาสพี่เลยรอบเดียว
โอเค <laughs> โอเคคนละ3 รอบเหมือนเดิมโอเคเริ่ม
ได้ครับ
4 5 6 7 8โอ้ โอ้8อ่ะอันนี้8 ทีของพี่อ่ะ
โอ้พี่ผมรอบเดียวก็ผ่าน
เอาให้ได้9 ทีอ่ะเอาเลย
เฮ้ย พี่เห็นไหมเนี่ยพี่เห็นเสื้อผมไหมเนี่ย
เห็น
เนี่ยบูก้าเนี่ยเหรียญมาแล้วเนี่ย
ย่อมาจาก
เล่นไปตองมา
แล้วเกี่ยวอะไรกับตะกร้อ
<laughs> อะไรนะครับ
โอเคมาให้โอกาส5 รอบเอาให้ได้9 ครั้งโอเค
เฮ้ยทุกคนเอาไปให้หมดเลย
โอเคเอามากลับไป
ครับพี่
เริ่ม 6 7 9
10
อะไร มาจัดสุดยอดสุดยอด
ผมหัวใจอีสาน
อันนี้อ่ะ200แล้วใช่ไหม
ครับ
พี่มี challenge มาให้เราทำถ้าเกิดเราดอได้15 ครั้ง200 100 100เนี่ยเข้าบัญชี โอเคนะเนี่ย200 100 100 100อ่ะ
เพื่อพวกเรา เพื่อพวกเรา
โอเคอ่ะ เอาเลย
สองครั้ง
2 ครั้งนะ15 ทีถ้าได้เอาไปเลยเริ่ม
โอ้ยรองเท้าหลุดเฮ้ยพี่มันโกงผมอะรองเท้าหลุด
เดี๋ยวขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะเอาตากล้อง
ขอเสียงหน่อยครับ
ขอเสียงเลย สู้ไม่สู้
สู้เพื่อ101ของกลุ่มเรา
โอเคคนละ100คน300 200เป็น500เนี่ยทั้งตีเนี่ยเอาเลยเริ่ม
แม่งติดกางเกง แม่งติดกางเกง
เอาไม่ผ่านครับ โอเคครับโอนให้น้องกิตเรียบร้อยนะครับผมโอเคมาถามหน่อยว่าเงินรางวัลก้อนนี้จะไปทำอะไร
สตูดิโอบาอีสาน
โอเคงบ200
เดี๋ยวค่อยๆไป
โอเคโอเคมา
ปั๊บครับปั๊บ
ปั๊บกูลืมปั๊บเอง
CHAHEAW_T.K ครับ
ช่องอะไรไหม
บาอีสาน Official
โอเคครับผมขอบคุณมากครับน้องกิต
ครับ
โอเคครับ